สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Chonlatee sound นะครับ คลิปนี้มาส่งงานตู้เบส 18 นิ้วกระแทกข้างกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นเบส 18 นิ้ว ไม้ 20 มิลนะครับ ไม้ 20 มิลเกรด A ขอบเหล็กนะครับ สีระเบิดมีตะแกรงปั๊ม มีหูจับครบๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำอยู่เริ่มต้นใบละ 3,800 นะครับ มีครบๆแบบนี้เลย ส่วนที่ต่อสายก็เลือกได้นะครับ จะมีเป็นแบบกดๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบ speakon หรือถ้าจะสั่งพิเศษเป็นตัวเหล็ก มี speakon แล้วก็มีที่กดๆด้วยในตัวเดียวกันนะครับ ตัวนั้นก็จะเพิ่ม 200 บาทนะครับ เป็นใบละ 4,000 คู่นี้ก็ใส่เป็นลำโพงTOOMTAMนะครับ ใส่ลำโพงTOOMTAMแม่เหล็ก 2 ชั้นไว้ 4 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น 1,800 วัตต์นะ ตัวนี้ก็จะเน้นเสียงแนวหนักแน่นนะครับ แนวหนักแน่นสะใจนะฮะ ใครสนใจก็สั่งมาได้ครับที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ ทักกันมาได้